โอ้ย ละตื่นขึ้นมากะจักแม่นยากแม่นแค้น พุ้นน่ะ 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 โอ้ย พี่น้อง ข่อยสิส่งลูกชาย
เข้าประกวด
เออ เบิ่งพุ้นน่ะ ข่อยสิส่งลูกชายข่อยเข้าประกวดอยู่ เรื่องกินนี่เป็นไง โดดสูงปานใดก็ได้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เยี่ยม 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 มึนเป็นที่หนึ่ง
มาทำไมล่ะ
พุ้นน่ะ <laughs> พุ้นน่ะ
ครับ
โอ้
คุณครับ นี่แม่ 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 นี่ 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 นี่
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
นี่แม่ นี่แม่ โอ้ย
ลูกก็บ่มีนำเขา มีหมาแล้วเป็นลูก พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> พุ้นน่ะ
โอ้โห
โอ้ ข่อยมาอยากหัวลูกชายข่อยแท้ฮะนี่ เออ เออ
ติดตาม เอา ปุ้นๆ แน่เด้อ
เอา ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดตามน้องปุ้นปุ้นแน่เด้อ
พอได้ซื้อขนม
พอได้เงินซื้อขนมครับ ปุ้นปุ้นครับ
หน้าตาสงสารนี่แม่
<laughs> ครับ พุ้นน่ะ <laughs> กินขนมคักกว่าคนพี่น้อง ฝากติดตามแน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หมุนปัดไก่ตีว่ะ
<laughs> ฝากติดตามปุ้นปุ้นแน่เด้อครับ
นี่ นี่
เบิ่งพุ้นน่ะ
มาแม่
<laughs> เป็นเบาหวานพอดีละหมาข่อย
นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่ นี่
เป็นเบาหวานพอดี
ที่แล้ว
บ่มีเวียกไทยลงเฟซตะหมา
พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ พี่น้องมาคักมาแน่แท้ลูกชายข่อย
เอ้ย บ้านเขาไทย แล้วเอื้อนของไทย
โอ้ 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 เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย คักแน่อุบาทว์ ลูกชายเทวดา
ปานไก่ตีวะ มีการหมุนพร้อมนี่นะวะ
ฝากติดตามปุ้นปุ้นแน่เด้อครับ
เล็กน้อยกับว่า
ปุ้นปุ้นครับ
เอาขึ้นรถค่อยเสียปูไปต่อปีนั้นเพิ่นเอาอันไอ้ตะกี้เนาะเพิ่นเอานั่งหน้ารถมอเตอร์ไซค์เฮ็ดหมาเบิ่งหมาเพิ่นค่อยเสียปู
ฝากติดตามปุ้นปุ้นแน่เด้อครับ
อ่าน่ะ เปลี่ยนปานไก่ตีว่ะ หมุนพร้อมนี่ต่างหากว่ะ
เมื่อยบ่ลูกชายข่อย
บอกไงขึ้นมาหนุน
ก้อนสุดท้าย
สิไล่ขาบฟ้องเลย
เอ้ย หมา ทำนี่ล่ะเด้อค่ะ
ได้ยิน ดับแตกตึ้มแล้วเลี้ยงงูเลี้ยงหมี